สวัสดีครับผมกัปตันโรมนะครับ หรืออาจารย์เบิ้มหน้าแผ่คนชอบพูดชอบคุยก็ หยิบประเด็นดังนะครับในช่วงนี้ นะครับเรื่องการไว้ใจคนนี่อันตรายสุดๆนะครับ รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับเฉพาะคนที่พูดจาเพราะปากหวานเนี่ยอันตรายนะครับจากข่าวนะครับ ฆาตกรรมฆาตกรต่อเนื่องนะครับตอนนี้ข่าวออกมาว่าถึง12นะครับ12รายแล้วแล้วก็มีรายที่13นะครับที่ว่ารอดปลอดภัยเท่ากับ13ราย นะครับก็โดนนะครับตอนนี้ ข้อหาไตร่ตรองนะครับไตร่ตรองฆ่านะครับก็หนักอยู่นะครับ มีโทษสูงนะครับถึงประหารชีวิตนะครับ ก็ ผลนะครับ ประเด็นที่ว่ายังไม่ออกมาน่าชัดนะครับก็เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ มีคนหลายคนนะครับบางครั้งนะครับไว้เนื้อเชื่อใจนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ เกี่ยวกับออนไลน์นะครับเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะครับบางทีไม่รู้จักกันแต่พบเจอกันใน Facebook นะครับตีสนิทกันคุยกันถูกใจนะครับ ชวนลงทุนนะครับมองเพียงแต่ภาพลักษณ์มองเพียงแต่ว่าการสร้างโปรไฟล์การสร้างเนื้อหาให้ดูศรัทธาน่าเชื่อถือนะครับเอาเงินไปลงทุนด้วยนะครับทั้งแชร์นะครับทั้งการลงทุนอะไรแล้วแต่ที่ กล่าวถึงอ้างถึงว่ามีผลประโยชน์กลับมานะครับให้สูง มีหลายคนหลงเชื่อนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับ มีการหลงเชื่อในคารมนะครับรูปแบบหรือการจูงนะครับด้วยภาพลักษณ์ต่างๆให้เชื่อถือ นะครับก็ คดียังไม่เสร็จสิ้นยังไม่สรุปแน่นอน แต่ในภาพลักษณ์ของสังคมหรือข่าวสารออกมานะครับมีการวางแผนนะครับใช้ ยานะครับ ที่ว่าเป็นไซยาไนด์ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหาซื้อได้ง่ายนะครับ วางแผนนะครับชวนในการใช้ความศรัทธาความเชื่อถือเกี่ยวกับการทำบุญสุนทาน นะครับก็มาร่วมในการ สร้างจุดประสงค์ในการทำให้เหยื่อตายใจ นะครับก็เป็นข้อเสียหายนะครับบุคลากรดีๆหลายคน นะครับหรือคนหลายคนที่เขามีอนาคตหรือมีครอบครัวที่ห่วงใยอยู่เนี่ย ต้องจบสิ้นด้วยการเสียชีวิตนะครับอันนี้ ก็พูดถึงประเด็นนะครับที่ว่าเป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้ ผมถึงบอกว่าการไว้ใจคนนี่ยากมากนะครับให้เราเก่งแค่ไหนร้ายแค่ไหนก็มีคนที่ยังมีร้ายหรือเก่งกว่าที่แอบแฝงมาในรูปแบบของ ไงผู้ร้ายนะครับหรือ อาชญากรนะครับ ที่เรายังคาดไม่ถึงเพราะบางคนเนี่ยดูสวยดูงามดูหล่อนะครับ แต่ว่าตัวจริงยังซ่อนเร้นความชั่วร้ายเลวทรามได้แต่บางคนนะครับเคยผิดพลาดนะครับอาจเคยต้องโทษหรืออาจจะดูแล้ว เป็นคน โวยวายเสียงดัง หรือเป็นคนที่ ดูแล้วอาจจะดูน่ากลัวแต่อาจจะจิตใจดีก็ได้นะครับถึงบอกว่าในยุคนี้เป็นยุคที่เถื่อนนะครับเถื่อนลงนะครับเถื่อนลงมากๆเลยนะครับการไว้ใจกันเนี่ยเชื่อใจกันนี่ยากมากนะครับการที่จะรู้จักใครต้องรู้จักให้จริงนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าความเลวตัวจริงเขาเนี่ยยังไม่โผล่ออกมามีแต่ภาพสวยงามฉาบด้วยน้ำผึ้งนะครับ ถึงบอกว่าน่ากลัว การจะเชื่อใจใครนะครับบางครั้งต้องใช้เวลา นะครับยิ่งตอนนี้นะครับทำให้หลายคนหวาดกลัวในการที่ว่าบางครั้ง นะครับ ถูกหยิบยื่นนะครับ มีน้ำใจไม่ว่าแต่เรื่อง การรักษาโควิดนะครับหรือการที่ว่าครั้งไปด้วยกันแล้ว หาซื้อน้ำซื้อเครื่องดื่ม นะครับอาหารให้นะครับตอนนี้น่ากลัวนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะวางยาเรานะครับสมยาให้เราหรือเปล่า สมัยก่อนนะครับแค่วางยาเพื่อรูดทรัพย์แต่เดี๋ยวนี้วางยาฆาตกรรมเพื่อปลดหนี้นะครับปลดหนี้ปลดสิน ปลด การเป็น ปัญหานะครับที่เขาไม่สามารถคืนทรัพย์หรือคืนทุนที่ชวนลงทุนไปได้ ก็เป็นเรื่องที่ น่าหวาดกลัวน่าวิตกกังวลในช่วงสังคมปัจจุบันนี้นะครับก็ทำอะไรก็ต้องใช้สตินะครับการเชื่อใจคนมากเกินไปก็อันตรายนะครับไม่เชื่อใจกันเลยก็มันก็ไม่ดีครับเป็นการหวาดระแวงทำให้เราวิตกจริตเกินไปด้วย ก็อยู่อย่างมีสตินะครับมีเหตุมีผลแล้วก็อย่าอยู่อย่างโลภนะครับบางครั้งการที่เอาเงินไปลงทุนเนี่ยคิดให้ดีก่อนนะครับว่าเหมาะสมไหมถูกต้องไหม มีความเชื่อถือหรือมีความเป็นไปได้ไหมกับการที่จะมีผลลัพธ์ผลประโยชน์กลับมาให้เราจริงแค่ไหนนะครับมีหลายคนครับโดนฉ้อโกงโดนหลอกลวงนะครับตามข่าวออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการนะครับต่างๆ นะครับ เรื่องการลงทุนสินค้าการลงทุนเล่นหุ้น การเก็งกำไรการปล่อยแชร์นะครับหรือว่าการ ทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับเงินช่วงนี้มีการหลอกลวงเข้ามามากนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ไปเชื่อถือเพียงแต่โปรไฟล์นะครับก็เลยภาพไม่ตรงปกเรื่องราวไม่ตรงปกนะครับ มีการสอดไส้สอดแทรกนะครับการกล่าวอ้างการยกอ้างนะครับการเปรียบอ้างหลายอย่างเข้ามาให้ คนที่ถูกโกงเนี่ย หลงเข้าไปใน บ่วงนะครับบ่วงของคน ที่เขาเรามีความฉลาดทางความคิดทางสมองแต่เขาเอามาใช้แบบผิดๆเอาผลประโยชน์ให้เขาตัวเองไม่คิดถึงว่าบุคคลที่โดนนะครับโดนกระทำเนี่ยเขาจะเจ็บช้ำเขาจะบอบช้ำทั้งด้านการเงินหรือวิถีชีวิตหรือการ ต้องดิ้นรนไปหาทุนหาเงินเพื่อมาต่อยอดให้ตัวเองมีกำไร แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เกิดข้อผิดพลาดนะครับ จากการหลงเชื่อไปเป็นจำนวนมาก ก็มาพูดคุยกันตามภาษาผมนะครับกัปตันโรมครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรเป็นคนชอบพูดชอบคุยนะครับชอบก็ติดตามนะครับ ชอบก็กดไลค์กันนะครับ แชร์กันได้ก็แชร์นะครับ เราไม่ว่ากล่าวใครเราเอาเพียงแต่เนื้อหาเรื่องราวข่าวสารทางสังคมนะครับหรือข่าวสารที่ว่ากำลังเป็นไปอยู่ เอามาพูดคุยตามภาษาชาวบ้าน ครับสวัสดีครับกัปตันโรมครับ